I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ หงส์ข่มแต่ไม่ชอบเตะวันอาทิตย์เกรดก่อนเกมนะครับศึกแห่งศักดิ์ศรีลิเวอร์พูลปะทะเอเวอร์ตัน เกรดก่อนเกม ค่ำคืนวันนี้นะครับหงส์แดงลิเวอร์พูลของเรามีโปรแกรมลงเตะเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยเป็นศึกเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์ดวลกับท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันที่สังเวียนข้างแอนฟิลด์ซึ่งแน่นอนว่าเป็นเกมที่พวกเขาจำเป็นจะต้องชนะเท่านั้นเพื่อไล่จี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมจ่าฝูงให้เหลือเพียงหนึ่งแต้มตามเดิมนะครับแม้ผลงานช่วงนี้ลิเวอร์พูลดูดีมากกว่าแต่ก็จะประมาทไม่ได้เพราะท็อฟฟี่สีน้ำเงินกำลังต้องการคะแนนอย่างหนักเพื่อหนีการตกชั้นและนี่คือเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่น่าสนใจก่อนเกม Head to Head ทั้งสองทีมเจอกันแล้ว สองร้อยสามสิบเก้า ครั้งนะครับรวมทุกรายการซึ่งเป็นลิเวอร์พูลที่มีสถิติเหนือกว่าพอสมควรโดยชนะไป เก้าสิบหก นัดส่วนเอเวอร์ตันได้เฮ หกสิบเจ็ด นัด และที่เหลือก็เสมอกันไป เจ็ดสิบหก นัด ลิเวอร์พูลแพ้กับเอเวอร์ตันแค่นัดเดียวจาก ยี่สิบห้า เกมหลังสุดที่เจอกันรวมทุกรายการฉะนั้นก็คือการพ่ายแพ้คาลังแอนฟิลด์ สองศูนย์ ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับ เอเวอร์ตันนะฮะลุ้นปราบลิเวอร์พูลถึงรังแอนฟิลด์สองฤดูกาลติดต่อกันเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก อย่างไรก็ตามนะครับ ยี่สิบเก้า เกมหลังสุดที่เจอกันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่แอนฟิลด์ท็อฟฟี่สีน้ำเงินคว้าชัยชนะได้แค่ สาม ครั้งเท่านั้นโดยเสมอ สิบสอง แพ้ไป สิบสี่ ลิเวอร์พูลคว้าชัยชนะเกมลีกที่แอนฟิลด์มาแล้ว สิบเอ็ด นัดติดและไม่แพ้ใครในบ้านมาติดต่อกันถึง ยี่สิบ นัดแล้วนะครับโดยแบ่งเป็น สิบหก เสมอ สี่ หงส์แดงแพ้แค่นัดเดียวจาก ยี่สิบห้า เกมหลังสุดรวมทุกรายการโดยแบ่งเป็นชนะ สิบเก้า เสมอ ห้า อย่างไรก็ตามเกมลีก เจ็ด นัดหลังสุดที่ลิเวอร์พูลลงเตะในวันอาทิตย์พวกเขาชนะแค่ สอง นัดเท่านั้นโดยเสมอ สาม แพ้ สอง โมเมนต์ซาลาห์นะครับต้องการอีกแค่ประตูเดียวก็จะทำสถิติยิงประตูเกมลีกเท่ากับ สอง ตำนานของสโมสรอย่างไมเคิลโอเว่นและเคนนี่เดลกริสที่ซัดกันไปจำนวนละ หนึ่งร้อยสิบแปด ประตู เอเวอร์ตันฤดูกาลนี้ท็อฟฟี่สีน้ำเงินเก็บคะแนนจากเกมเยือนได้แค่ หก แต้มเท่านั้นนะครับซึ่งถือว่าน้อยที่สุดในบรรดา ยี่สิบ ทีมในศึกพรีเมียร์ลีก หากปราชัยในเกมนี้แล้วนะครับพวกเขาก็จะแพ้เกมลีกเป็นนัดที่ สิบเก้า ของฤดูกาลซึ่งถือว่าเป็นสถิติสุดย่ำแย่ที่สุดของสโมสรเลยสำหรับการแข่งขันเกมลีกรูปแบบ สามสิบแปด นัดนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับเอเวอร์ตันอาจจะแพ้เกมเยือนรวมทุกรายการติดต่อกันเป็นนัดที่ แปด ซึ่งเป็นสถิติที่เลวร้ายที่สุดของสโมสรนับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนในปี หนึ่งพันเก้าร้อย สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้ริชาร์ดลิชอนสำคัญมากต่อเกมรุกของเอเวอร์ตันเพราะเขาซัดไปเจ็ดประตูหลังสุดให้กับทีมในศึกพรีเมียร์ลีกโดยมีส่วนร่วมโดยตรงห้าประตู ยิงไปสามแอสซิสต์ไปสอง ดิมาราเกลุ้นเป็นผู้เล่นของเอเวอร์ตันรายที่สองที่ทำประตูเกมพรีเมียร์ลีกนัดเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์ทั้งสองนัดภายในฤดูกาลเดียวต่อจากอันเดรียเคนเชสกี้ในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นะครับ นี่คือเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยของทั้งสองทีมนะครับ มาติปรอจัดเต็มทอฟฟี่ดาร์บี้แมตช์เพื่อตอบแทน The Kop เจลมาติปนะครับหรือว่าเจติปของเรานั่นเองปราการหลังลิเวอร์พูลโหมโรงก่อนศึกเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์พบกับเอเวอร์ตันในวันอาทิตย์นี้ ว่าเช็คลำกล้องปืนตั้งศูนย์มาอย่างดีแล้วพร้อมยิงอัดให้หมดแมกกาซีนเพื่อเป้าหมายต่อการคว้าแชมป์ลีกและคืนความสุขให้เราแฟนบอลหงแดงลิเวอร์พูลทุกคน ทีมของผู้จัดการทีมเจอร์เก้นคล็อปนะครับเข้าสู่หกแมตช์สุดท้ายของฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ที่ต้องลงแข่งตามหลังจ่าฝูงแมนเชสเตอร์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่โดนทิ้งไปแล้วสี่แต้มก่อนบอลเคลียร์ที่แอนฟิลด์ดังนั้นระบบความคิดของทีมคือต้องเน้นแบบไร้ปานีแม้ลีร่วมเมืองจ่อตกชั้น ผมสนุกกับทุกๆเกมที่ได้ดวลกับพวกเขาเพราะคุณก็เห็นแล้วว่ามันมีความหมายต่อผู้คนมากมายต่อแฟนบอลลิเวอร์พูลที่นี่ในเมืองนี้ เจติเปิดปากกับเว็บไซต์ของลิเวอร์พูลในทุกๆที่ที่คุณไปคุณจะเห็นแฟนบอลเอเวอร์ตันก็รู้อยู่ว่าพวกเขาพูดถึงเกมนี้ไว้ว่าอย่างไรเราสามารถคืนความสุขที่ยิ่งใหญ่แก่กองเชียร์ของตัวเอง ของขวัญกล่องใหญ่ หากปราบเอเวอร์ตันลงได้สำเร็จอีกครั้งมันคงเปลี่ยนไปด้วยอารมณ์ร่วมแต่เราต้องมีสมาธิเล่นเกมของตัวเองไออารมณ์ร่วมมันสามารถใช้ผลักดันได้แต่ก็ไม่ควรที่จะวอกแวก เราต้องเหยียบคันเร่งต่อไปแล้วก็ต้องมีสมาธิกับอะไรเถือกนั้นที่กำลังทำกันอยู่และในแนวทางที่เล่นกันประจำแค่บีบน้ำจิ้มเพิ่มอีกนิดแล้วก็เอาเนื้อไปจิ้มมันก็แซ่บแล้ว โดยลิเวอร์พูลนะครับตอนนี้ราคาต่อรองไหลไปไปแล้วนะครับสองลูกลบสิบนะครับโดยสกอร์รวมยิงสูงนั้นก็คือ ลูกควบสามลูกครึ่งนะฮะลบสิบนะครับราคาค่อนข้างไหลราคาที่เรียกได้ว่าลิเวอร์พูลคงชนะแน่ๆนะฮะ พิสูจน์แล้วเจอร์เก้นคล็อปมีความสุขกับฟอร์มการเล่นของติโก้และเกตะ เจอร์เก้นคล็อปนะครับยินดีเป็นอย่างยิ่งและทึ่งกับฟอร์มการเล่นในระยะหลังๆของติโก้อาคันโตราและนาบีเกตาซึ่งเขาก็ให้รายละเอียดในระหว่างการแถลงข่าวก่อนเกมพบกับเอเวอร์ตันว่าทำไมเขาถึงพอใจทั้งสองคนนี้อยู่ภายในสโมสรและลงเล่นเป็นตัวจริงร่วมกันซึ่งสร้างผลงานที่ดีมีคุณภาพ เจอร์เก้นคล็อปตอบคำถามถึงฟอร์มการเล่นล่าสุดของติอาโก้ไว้ว่าใช่ว้าวมันยอดเยี่ยมมากแต่ผมไม่อยากจะพูดถึงนักเตะเพียงแค่คนเดียวหรอกไม่ใช่ว่าเพราะนักเตะไม่สมควรกับมันแต่อย่างที่ผมเป็นมาเสมอเราจะเจออะไรอย่างนี้เมื่อมีอะไรเกิดขึ้นกับนักเตะคนหนึ่ง แล้วพอผมออกจากห้องนี้ไปและได้ยินว่าติโก้รู้สึกนิดหน่อยตรงนั้นตรงนี้ใช่มันเป็นเรื่องที่ดีตอนนี้เราก็ได้ลุยกันต่อบอสกล่าวต่อไปถึงเกตามันเป็นสถานการณ์ที่เหมือนกันผมก็ไม่ชอบพูดถึงมันเพราะมันชัดเจนความคาดหวังเหมือนกันจากทีมของผมที่ผมออกไปข้างนอกและบางคนก็บอกกับผมว่านาบีไม่สามารถลงเล่นได้ แต่ตอนนี้นาบีฟิตและนาบีจะเรียกจังหวะบางอย่างได้เขาทำได้ดีเสมอน่าเสียดายมากที่เขาไม่ได้จังหวะมากอย่างที่เขาต้องการแต่เราก็ต้องการในอดีตหวังว่ามันจะสิ้นสุดแล้วณตอนนี้อธิษฐานหลังจากนี้อนาคตของเขาจะสดใสเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมว้าว โดยทั้งสองคนเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมนาบีอยู่ที่นี่มาสี่ปีก่อนหน้านั้นเกต้าและติโก้ก็เป็นกองกลางที่ดีที่สุดในศึกบุนเดสลีกาจากทีมที่อยู่ไกลๆเราซึ่งเราดึงนาบีมาก่อนและตามมาด้วยติโก้ดังนั้นมันชัดเจนว่ามันเป็นไอเดียที่ดี ติโก้ลงเล่นไปแล้วกว่าสามสิบเกมในฤดูกาลนี้ซึ่งเป็นฤดูกาลที่สองกับลิเวอร์พูลนับตั้งแต่ที่ย้ายจากไบเยิร์นมิวนิกในเดือนกันยายนในปี สองพันยี่สิบ และคล็อปก็ตอบคำถามว่านักเตะทีมชาติสเปนอาจจะชะลอจังหวะการเล่นของทีมลง ผู้คนอาจจะถามว่าเขาเหมาะกับฟุตบอลอังกฤษหรือเหมาะกับฟุตบอลของเราไหมขอบคุณที่คนเหล่านั้นไม่ใช่คนตัดสินใจจริงๆนะเขาตอบถ้าหากนักเตะทำให้เกมช้าลงในจังหวะต่างๆเนื่องจากหลายๆเหตุผลหนึ่งในนั้นก็ต้องเอามาพิจารณาแน่นอนว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เราจะคิดถึงเลยที่สำคัญกว่านั้นติโก้อยากย้ายมาอยู่กับเราเขารู้ว่าเราเล่นกันยังไงบ้างเขาเป็นคนของเกมฟุตบอลอย่างแท้จริง เขาคิดหลายๆอย่างเกี่ยวกับฟุตบอลเขารู้ว่าเราเล่นกันยังไงเขารู้ว่าเขาจะต้องเข้ากับทีมและเราก็รู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆทุกอย่างในกรณีนี้มันเกี่ยวกับความฟิตตลอดเวลาการรักษาความฟิตและทำความคุ้นเคยซึ่งกันและกันความแตกต่างกันเล็กน้อยกับสโมสรเก่ากับสโมสรใหม่ไม่ว่าเรื่องต่างๆเหล่านี้จะแตกต่างออกไปจากเดิมและคุณจะไปต่อจากตรงนั้นมันชัดเจนอยู่เสมอเตียโก้มีปัญหาเดียวนั่นคือเขาได้รับบาดเจ็บและมันเริ่มต้นเกมพบกับเอเวอร์ตันมันไม่ช่วยเลยแต่มันไม่มีคำถามเลยว่าเขาจะเหมาะกับทีมลิเวอร์พูลหรือไม่เราเซ็นสัญญากับเขาเพราะรู้ว่าเขาจะเข้ามาช่วยเราได้ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนะครับวันนี้นะฮะแฟนๆห้ามลืมโดยเด็ดขาดนะครับลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับเปิดบ้านต้อนรับกับยังเอเวอร์ตันนะครับซึ่งแน่นอนนะฮะเป็นศึกเมอร์ซีไซด์สตาร์บี้แมตช์ต้องการชัยชนะเพื่อลดช่องว่างสี่คะแนนจากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเดี๋ยวไลฟ์สดเชียร์ลิเวอร์พูลไปกับแอดมินเม้งก็เข้ารายการสี่ทุ่มตรงนะครับวันนี้เรามาจวดด้วยกันซะหน่อยแล้วกลับมาพบกันนะครับสวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของพวกท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ